ชักพาคนรักให้รีบกลับมา กราบครูบาอาจารย์และสวัสดีท่านผู้ฟัง ที่มีความเชื่อ และศรัทธาในพระคาถา คาถานี้ใช้ทางเรียกคนรัก โดยเวลาภาวนาให้หลับตา คิดถึงหน้าคนรัก แล้วน้อมจิตคิดไปว่าเขาหรือเธอ อยากจะมาหาเรา คนที่โดนเรียกจะมีความรู้สึกอยากมาหาเรา ควรใช้ภาวนาในช่วงเวลาที่คิดว่า เขากำลังหลับอยู่ จะใช้ได้ดีมากกว่าเวลาอื่น ในขณะที่ท่องให้ทำจิตทำใจ เชื่อมั่นว่า พระคาถาอันศักดิ์สิทธิ์นี้ จะชักพาคนรักให้รีบเร่งมาหา แต่จะเร็วแค่ไหนนั้นขึ้นอยู่กับสมาธิความเชื่อและศรัทธาในพระคาถา และทั้งนี้ขึ้นอยู่กับฐานความเป็นไปได้ และวาสนาบุญกรรม ของเราด้วย คาถาให้ว่าดังนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง มานิมามาจิตตัง อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมะมะ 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 มะอะอุสิวังพรหมา จิตตัง มานิมามาจิตตัง อาคัจฉายะอาคัจฉาหิ เอหิมะมะ